เมื่อก่อนนะครับ ทางครอบครัวเราก็ไม่ได้มีช้างนะครับ แต่ว่าทางคุณปู่ก็เคยไปคล้องช้าง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้เราก็มานอนนะครับ มานอนมานอนเป็นเพื่อนคำหมื่นนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศร้อนเราต้องหาที่ร่มดีๆนะครับ อันนี้ก็มานอนอยู่กับคำหมื่นนะครับมาเร็ว ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเรานี่จะเป็นหญ้า เป็นหญ้ากอไผ่นะครับ ผมเป็นใบไผ่นะครับ เป็นใบไผ่ เยอะมากๆเลยนะครับ ผมบริเวณตรงนี้ อุดมสมบูรณ์นะครับ พื้นที่ แหล่งน้ำหญ้าอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ได้มานอนเฝ้านะครับ เพราะว่า ข้างๆทางฝั่งนี้จะเป็น จะเป็นถนนนะครับ เป็นถนนเราต้อง มานอนเฝ้านะครับ ผมเผื่อมีผู้คนผ่านไปผ่านมานะครับ จะเกิดอันตรายได้นะครับ วันนี้อาจจะมาเล่าประวัตินะครับ ประวัติในส่วนตัวของผมนะครับ ผมก็ เมื่อก่อนนะครับ ทางครอบครัวเราก็ไม่ได้มีช้างนะครับ แต่ว่าทางคุณปู่ก็เคยไปคล้องช้าง แต่ว่าไม่ได้นะครับ สมัยก่อนนะครับ เคยไปคล้องช้าง แต่ว่าไม่ได้กลับมานะครับ ก็เป็นตระกูลช้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่มีช้าง ตระกูลเลี้ยงช้างเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มีช้างครอบครอง ก็เลยได้มา ซื้อนะครับ จนผมโตค่อยได้มาซื้อคำหมื่นนะครับ ไปซื้อคำหมื่นมาก็ ในช่วงนั้นราคาไม่แพงครับ ช้าง ซื้อคำหมื่นมาห้าแสนนะครับ ช่วงนั้นนะครับ สมัยก่อนนะครับ ผมผมต้อง ผมเคย เมื่อก่อนเราไม่มีช้างนะครับ ผมจะไป ไปเลี้ยงช้างกับ ญาติพี่น้องนะครับ ผมไปเลี้ยงช้างกับญาติพี่น้อง คือตอนนั้นเราเรียนผมเรียนอยู่ป สี่ นะครับ เรียนอยู่ป สี่ ตื่นเช้ามาเสาร์อาทิตย์นี้ต้อง ต้องเตรียมห่อข้าวนะครับ เตรียมห่อข้าวตื่นขึ้นมานี่เพื่ออยากจะไปเลี้ยงช้างนะครับพอเราไม่มีช้างแต่เราใจรักนะครับ เราใจรักเราจะไปนั่งรอที่หน้าบ้าน เขาทุกวันเลยนะครับ เพื่อจะได้ไปกับเขาด้วยนะครับ ไปกับเขาเมื่อก่อน ไปกับคุณพ่อของพายตะวันนะครับ ผมพายตะวัน ครอบครัวพายตะวันนะครับ ผม แม่ดอกเอื้องนะครับ เคยไปเลี้ยง เคยไปเลี้ยงแม่ดอกเอื้องตั้งแต่ป สี่ นะครับ ตั้งแต่นั้นมาผมก็ ไปทุกวันทุกวันทุกวันจน จนชินจน ซึมซับแล้วก็รู้วิธีผูกวิธีมัด รู้วิธีการเลี้ยงช้างนะครับ ผม จน ผมได้มามีคำหมื่นแต่ช่วงผมที่มีตอนผมอายุ มีคำหมื่นตอนอายุ สิบห้าปีนะครับ เชือกแรกของผมนะครับ เชือกแรกของครอบครัวเราเป็น เป็นเป็นช้างของ ขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อของคุณของคุณตาเกตนะครับ ช้างเชือกแรกของครอบครัวเราชื่อชื่อพังแป้งนะครับ ชื่อพังแป้งเป็นช้างเก่าของคุณตาเกตนะครับ ของคุณตาเกตที่เลี้ยงพี่หนุ่มสุรินทร์นะครับ นั่นแหละครับ ผมก็ได้ไปไปซื้อมาในราคา สี่แสนห้านะครับ สี่แสนห้าเรามาเลี้ยงอยู่สองปีนะครับ เลี้ยงไม่ได้นะครับ ช้างเชือกนั้น นิสัยไม่ดี คนขึ้นไปก็สะบัดนะครับ คนขึ้นไปก็สะบัด แล้วก็ดุร้ายด้วยนะครับ คนคนอื่นเข้ามาใกล้ไม่ได้เลยนะครับดุด้วย นะครับ ก็เลย ได้ขายไป เพราะว่า ตอนนั้นผมซื้อ ซื้อสองหุ้นนะครับ ผมซื้อสองหุ้นคือ ไม่มีคะแนนนะครับ คะแนนไม่มีก็เลยออกคนละครึ่งกับกับคุณลุงนะครับ ออกช่วยกันคนละครึ่งนะครับ เป็นสองหุ้นนะครับ ผมเป็นสองหุ้น พอคุณลุงมาเลี้ยง คุณลุงมาขึ้น ก็โดนช้างสะบัดตกนะครับขาหัก ก็เลย ไม่เอาไว้นะครับ ผมก็เลยจำหน่ายไป ปล่อยไปจำหน่ายไปอยู่ที่ตอนนี้ช้างอยู่ที่เมืองกาญนะครับ อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนั้นก็หลังจากนั้นมาก็พักหนึ่งปี พักหนึ่งปีแล้วก็มาซื้อคำหมื่นนะครับ มาซื้อคำหมื่น ตอนที่ผมอยู่มสามเทอมหนึ่งนะครับ ก็มาซื้อคำหมื่นก็เป็นช้างที่นิสัยดีนะครับ คำหมื่นเป็นช้างที่นิสัยดี ก็เลยเลี้ยงกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เลี้ยงมาถึงทุกวันนี้ สิบห้าสิบหกปีแล้วนะครับ ผม ก็ ดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับ ผม คำหมื่นนี้ก็คงจะอยู่กับเรา ไปนานแสนนานเลยนะครับ ผม เพราะว่า เขาคือ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เขาคือทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวเรา พาเรามีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คำหมื่น ต้นชีวิตเขาอาจจะลำบากเพราะว่าเขา เคยลากไม้นะครับ เคยลากไม้จน จนหลังนะครับ จนหลังเขาแตกนะครับ จนหลังก็จะเป็นแผลแผลใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยววันหลังถ้าวันไหนว่างๆผมจะ ขึ้นไปถ่ายให้ทุกให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ว่า แผลแผลรอยลากไม้ของคำหมื่นนี้จะใหญ่แค่ไหนนะครับ เป็นเป็นหลุมขนาดนี้เลยนะครับ ผมตอนนี้ตอนนี้ยังเป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมขนาดนี้เลยนะครับ อยู่กลางหลังเลยนะครับ ผมกลางหลังเลย แต่ว่าบั้นปลายชีวิตนะครับ ผมผมก็ถือว่าเขาสบายนะครับ ผมเพราะว่าผมได้อยู่กับครอบครัวเรานะครับ เราก็ดูแล และก็เอาใจใส่เขาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ในบั้นปลายชีวิต ที่ได้ช่วยสร้างบ้านให้กับคำหมื่นนะครับ โดยที่อย่างน้อยนะครับ ผมอย่างน้อยๆบั้นปลายชีวิตเขายังมีร่มมีเงา มีบ้านอยู่นะครับ ไม่ต้อง ตากแดดตากฝนนะครับ ในช่วงที่เรากลับบ้านไปนะครับ แต่ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้เราอาจจะ พลัดถิ่นนะครับ ผมเราอาจจะพลัดถิ่นเราอาจจะอยู่ ต่างแดน นะครับ แต่ก็ ถือว่า ไม่ได้ลำบากเลย เพราะว่าอาหารการกิน เราก็ ไม่ได้อดไม่ได้อยากนะครับ บางวันอาจจะไม่มีบ้างนะครับ บางวันอาจจะไม่มีบ้าง แต่ก็ ไม่ได้ถือว่ามันจะแย่ขนาดนั้นนะครับ ผมก็พอมีได้กินนะครับ ก็เหมือนด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็เป็นใบไผ่นะครับ เป็นใบไผ่ ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มากๆเลยนะครับ ก็ ประวัติคร่าวๆนะครับ ผมของชีวิตผมไม่ได้ซับซ้อนมากมาย เพราะว่าผมไม่เคยได้ไปอยู่ ต่างจังหวัดนะครับ ไม่เคยได้ไปใช้ชีวิต รับจ้างเลี้ยงช้างนะครับ ไม่เคยมีนะครับ ประสบการณ์ไม่เยอะนะครับ ประสบการณ์ไม่เยอะ แค่ เลี้ยงช้างกับ ญาติพี่น้อง บ้านข้างๆกันนะครับ เรียนจบมาก็มีคำหมื่นเลยนะครับ เรียนจบก็อยากได้คำหมื่น ก็ ก็ให้คุณพ่อซื้อนะครับ ผมกู้หนี้ยืมสินซื้อมาในราคาห้าสิบห้าแสนนะครับผมราคาห้าแสน ก็ในช่วงนั้นก็ราคาช้างไม่แพงนะครับ ไม่เหมือนทุกวันนี้นะครับ ผม ก็จนมาอยู่อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้จนได้มีน้องบัวตองนะครับ น้องบัวตองก็ อย่างที่ทุกท่านทุกคนได้รับทราบครับ ผมก็ กู้หนี้ยืมกู้หนี้ยืมสินเหมือนกันนะครับก็อยากได้คืออยากได้ให้เขาได้มาเป็น แม่พันธุ์คืออยากจะ อนาคตนะครับ ผมในใน ในใจลึกๆของควานช้างเองนะครับ ก็อยากจะมี ลูกช้างนะครับ อยากจะมี ลูกช้างสืบทอดทายาทไปนะครับ ก็สังเกตเห็นหลายๆครอบครัวนะครับ ผม เห็นหลายๆครอบครัว ในสุรินทร์เรานะครับ เราไม่ได้ซื้อช้างมาเป็น เราไม่ได้ซื้อช้างมาเป็นธุรกิจหรือว่าเป็นการค้าการขายนะครับ ผมแต่ว่า หลายๆครอบครัวที่ซื้อช้างมานะครับ ไม่เคยซื้อมาแล้วก็ ขายออกไปนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตหลายๆครอบครัวที่หมู่บ้านช้างมาตรการก็เหมือนกันนะครับ ยิ่งมีเยอะมีสอง มีสามมีสี่มีห้า ยิ่งอยากได้นะครับ ยิ่งอยากได้มาดูแล ยิ่งอยากได้มาดูแลไม่ ไม่ได้ว่ามีแล้วจะขายออกขายออกนะครับ ไม่มีนะครับ ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งอยากได้ ยิ่งซื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในในอกในใจเรานะครับ ผมก็คือครอบครัวเรา นะครับ ใน ในลึกๆนะครับ ผมมีความผูกพัน ช้างกับคนใน จังหวัดสุรินทร์เรานะครับ มันเป็นอาจจะเป็นความสุข ที่หลายๆคน ไม่มีก็ได้นะครับ อาจจะเป็นความสุขที่หลายๆคนไม่มีก็ได้ เพราะว่า ทุกท่านทุกคนอาจจะมีคะแนนเยอะนะครับ มีคะแนนเยอะมีทรัพย์สินเยอะ แต่ ทำแบบพวกเราไม่ได้นะครับ ทำแบบพวกเราไม่ได้ สร้างความสุขแบบพวกเราไม่ได้ เพราะว่า มาคนละแนวทางนะครับผม ถนัดคนละ แนวทางแล้วก็ พื้นฐานคนละแบบนะครับ ก็ ดีใจนะครับ ที่เราได้ดูแลเขานะครับ เขาก็คือครอบครัวเรา ผมก็สัญญานะครับว่าจะดูแลทั้งสองเชือกนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ อยู่ไป อยู่กันด้วยอยู่กับดูกับครอบครัวเราจนแก่เฒ่านะครับ มีไม่มีก็จะสู้กัน จนถึงวันที่สุดนะครับ ผมจนถึงที่สุดนะครับ จนที่เราจะ ไม่ไหวจริง ๆ นะครับ แต่คำว่าไม่ไหวจริง ๆ ก็คงไม่มีนะครับ ผม ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ผมขอบคุณ พี่ๆแม่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ช่วย support แล้วก็ช่วยสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผม